พี่ๆจ๋า วันนี้กู๊ดคาร์รถซิ่งนะคะ พิมพ์นะคะ พิมพ์จะนำเสนอ RX-7 คันหนึ่งของเรานะคะ เป็นรถแท้นำเข้าทั้งคันนะคะ พี่ๆจ๋า นำเข้าแบบประมูลกรมศุลนะคะ ขึ้นไดโน่ล่าสุดนะคะ วันนี้เลยสดๆเลยไปเช็คแล้วนะคะ ประมาณ 600เดี๋ยวพิมพ์ให้ถ่ายให้ดูห้องเครื่องนะคะ เพจเพิร์ด โรตารี่นะคะทำสำนักล่าสุดก็คือโรตารี่สปิริตนะคะ กองเกลิง2โรเตอร์นะคะ2โรเตอร์นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูภายใน เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูภายใน พิมพ์ให้ดูภายในนะคะ ตั้งแต่แผงประตูเลยนะคะพี่ๆจ๋า แผงประตู ภายใน พวงมาลัย ก็ กริปนะคะ นี่ เปิดราคาไว้ 1,990,000 นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจก็โทรหาพิมพ์ได้เลย ที่เบอร์ 0875584842 นะคะ เบอร์คุณออสก็ 099-456-2455 กู๊ดคาร์รถซิ่งนี่ก็คือรับซื้อด้วยนะคะ นอกจากขายแล้วเราก็ซื้อนะคะ พี่ๆจ๋า รับซื้อด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆอยากขายรถนะคะ พี่ๆส่งรูปรถนะคะ มาทางช่องทาง LINE ID นะคะ ID ก็คือ @aod456 ค่ะ ส่งรูปรถรอบคันมานะคะ พี่ๆจ๋า ภายในภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สำเนารถด้วยนะคะ ก็มาหาที่ คุณส่งมาหาที่คุณออสได้เลยนะคะ ดิวจบพร้อมซื้อค่ะ ดิวจบเราก็มีทีมงานไปซื้อถึงหน้าบ้านเลยนะคะ จ่ายครบเต็มจำนวนทันทีนะคะ หรือว่าถ้าเป็นรถมีไฟแนนซ์นะคะกู๊ดคาร์รถซิ่งของเรานะคะ เราปิดให้ทันที 100% นะคะ ลูกค้าอยาก หมดภาระไม่ต้องแบบว่า ไปติดเครดิตบูโร กู๊ดคาร์รถซิ่งเราซื้อแล้วเราก็อยากได้เล่มค่ะ ถ้าใครแบบว่าเป้าหมายตรงกันก็มาขายให้เราได้นะคะ แต่ถ้าใครแบบ คือเราดีลราคาเราดีลนะวันที่ซื้อเลย นะคะ ไม่ใช่แบบว่า ผมให้มากกว่าที่อื่น 50,000 นะ แต่ ยังไม่ปิดให้นะ ขอไปประกาศขายก่อนนะ สักประมาณ 5 เดือน 6 เดือนนะ ขายได้จะปิดให้นะ ไม่ใช่นะคะ เราปิดให้ณวันนั้นเลย ลูกค้าปลอดหนี้ทันทีนะคะ นี่กู๊ดคาร์รถซิ่งอยู่บางบัวทองนนทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ คันนี้นะคะ 1,990,000 จ้า